ทุกสิ้นปีนอกจากจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองแล้ว ยังเป็นช่วงที่บรรดาพนักงานออฟฟิศตั้งตารอกันมาตลอด เพราะหลายบริษัทมีการแจกเงินโบนัส เพื่อแทนคำขอบคุณที่ทำงานหนักมาทั้งปี แต่สำหรับบริษัท Guangdong Dongpo Paper บริษัทผลิตกระดาษในมณฑลกวางตุ้ง ประเทศจีน ผุดไอเดียการแจกโบนัสที่แตกต่างออกไป คือจะให้แจกเงินเฉยๆก็คงจะง่ายไป เลยให้พนักงานกว่า100ชีวิตของที่นี่แลกโบนัสด้วยการเก็บระยะทางวิ่ง คือยิ่งวิ่งเยอะโบนัสยิ่งเยอะสำหรับเงื่อนไขก็คือ ถ้าวิ่งได้ 100 กิโลต่อเดือน จะได้โบนัส 130% ของเงินเดือน ถ้าวิ่งได้ 50 กิโลต่อเดือน จะได้โบนัสเท่ากับเงินเดือน 1 เดือน ถ้าวิ่งได้ 40 กิโลต่อเดือน จะได้โบนัส 60% ของเงินเดือน วิ่งได้ 30 กิโลต่อเดือน จะได้โบนัส 30% ของเงินเดือน ซึ่งข้อมูลทั้งหมดจะถูกสะสมผ่านแอปบนสมาร์ทโฟน แถมใครที่วิ่งได้เดือนละอย่างน้อย 50 กิโลติดต่อกัน 6 เดือน จะได้รางวัลพิเศษเป็นรองเท้าวิ่งให้ด้วย แต่ถ้าใครไม่ถนัดวิ่งจะเปลี่ยนไปเป็นปีนเขาเดินป่า หรือเดินเร็วก็เอามานับรวมได้เหมือนกัน เจ้าของไอเดียโบนัสที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อนี้ คือหลิน จื้อหยง ประธานบริษัทผู้ที่ชื่นชอบการเล่นกีฬา และออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจ เขาเคยพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์มาแล้วถึง 2 ครั้ง และตลอด 3 ปีที่ผ่านมา CEO หลินก็พยายามป้ายยาพนักงานในบริษัท ให้หันมาออกกำลังกายจนปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นมา เพราะเขามีความเชื่อว่าบริษัทจะอยู่ได้ยืนยาวก็ต่อเมื่อพนักงานมีสุขภาพดี แล้วในมุมของคนทำงานที่นี่ล่ะ เขาโอเคกับการแจกโบนัสรูปแบบนี้กันไหม Zhou Jian หนึ่งในพนักงานที่วิ่งได้ระยะทางอันดับต้นๆของบริษัท คือ 90 กิโลต่อเดือนบอกว่าการวิ่งช่วยลดน้ำตาลในเลือดของเขาได้ดี ส่วนคนอื่นๆ ก็พากันขานรับนโยบายนี้ และมองว่าเหมือนเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก 2 ตัว เพราะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง แถมยังได้เงินด้วย ตัดภาพมาที่ฟากฝั่งชาวโซเชียลที่เห็นข่าวนี้ ถึงกับคอมเมนต์เสียงแตกกันเลย บางคนพากันตั้งข้อสงสัยว่า ถ้าจะต้องวิ่งให้ครบ 100 กิโลใน 1 เดือน ก็ต้องวิ่งวันละกว่า 3 กิโล จนแทบจะเป็นนักวิ่งกรีฑาคนหนึ่งอยู่แล้ว บ้างก็ว่าทางบริษัทไม่ควรจะเอาเรื่องการวิ่งมาเป็นเครื่องต่อรอง และควรจะคำนึงถึงสุขภาพของพนักงานให้มากกว่านี้ เพราะพนักงานแต่ละคนมีเงื่อนไขด้านสุขภาพที่แตกต่างกัน จนอาจจะเข้าร่วมนโยบายนี้ได้ยากเกินไป ไปจนถึงเข้าร่วมไม่ได้เลย และบางทีการทำงานก็เหนื่อยหนักจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อนอยู่แล้ว จะให้เหลือแรงที่ไหนไปวิ่งได้อีก จนกลายเป็นคำถามถามกลับมาว่า แล้วถ้าเป็นคุณละอยากได้ไหมโบนัสแบบนี้